เทรดโหมด Blitz โดย โบรก EXNOVA นะครับ โดยการใช้สคริปต์ในการช่วยเทรดนะครับ วิธีการใช้สคริปต์ตัวนี้มีความแม่นยำค่อนข้างมากๆเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ
Wow.
เมื่อสคริปต์ขึ้นสีแดงนะครับ แท่งหน้าให้เรากดลงนะครับ ส่วนถ้าเกิดสคริปต์ขึ้นสีเขียวนะครับ อย่างในรูปนะครับ แท่งหน้าให้เรากดขึ้นนะครับ สำหรับใครที่อยากได้สคริปต์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะแจกสคริปต์นี้ฟรีนะครับ ย้ำนะครับว่าฟรีนะครับ โดยกดแอดไลน์ด้านบนคลิปได้เลยนะครับ วิธีการเดินเงินนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น หก จอนะครับ โดยจอแรกเนี่ยผมจะลงที่ หนึ่ง เหรียญนะครับ จอแรกผมก็จะลงมาที่ หนึ่ง เหรียญนะครับ ส่วนจอที่สองครับผมจะลงที่ สอง เหรียญนะครับ จอที่สามจะลงที่ สี่ เหรียญนะครับ จอที่สี่ผมจะลงที่ เก้า เหรียญนะครับ แล้วก็จอที่ห้าลง สิบแปด เหรียญนะครับ จอสุดท้ายจะลงที่ สี่สิบ เหรียญนะครับ เทคนิคนี้มีความแม่นยำค่อนข้างมากเลยนะครับ จะลองดูนะครับว่าจะไปถึงจอที่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าจะปรับแท่งเทียนเป็น ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ปรับเป็นหมดเวลาที่ ห้า วินะครับ เดี๋ยวลองมาเข้าตามสคริปต์กันเลยนะครับ โอเค สคริปต์ขึ้นนะครับ สีเขียวนะครับ แท่งนี้ผมกดขึ้นนะครับ ชนะไหมครับ โอเค ชนะครับ ออเดอร์แรกนะครับ จะลอง สิบ ออเดอร์นะครับ โอเค สคริปต์ขึ้นแล้วครับ สีเขียว โอเค ผมกดเข้าแล้วครับ โอเค ออเดอร์นี้แพ้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าจอที่สองต่อนะครับ จอนี้สคริปต์ขึ้นสีแดงครับ กดลงนะครับ ชนะไหม ชนะไหม โอเค ชนะนะครับ win ที่สองนะครับ เข้าจอแรกต่อนะครับ เดี๋ยวรอสคริปต์ขึ้นอีกทีนะครับ โอเค สคริปต์ขึ้นสีแดงครับ เข้าไปแล้วครับ ชนะไหมเอ่ย โอเค เสมอ เดี๋ยวเราเข้าใหม่นะครับ โอเค ขึ้นแล้วครับ สีแดง เราจบแท่งกดเข้า ออเดอร์นี้น่าจะแพ้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เข้าจอที่สองต่อครับ ชนะไหม สีเขียวหรือสีแดงครับ สีแดงครับ กดลงนะครับ แพ้นะครับ เดี๋ยวเข้าจอที่สามต่อนะครับ ขึ้นสีเขียวแล้วครับ โอเค ขึ้นสีเขียวผมกดขึ้นนะครับ โอเค สามวินแล้วนะครับ เอาขึ้นสีเขียวต่อนะครับ กดขึ้นต่อครับ ชนะไหม ชนะไหม โอเค ชนะนะครับ วินที่สี่แล้วนะครับ ต่อไปเราสคริปต์ขึ้นนะครับ รอเราเข้าแล้วนะครับ น่าจะชนะนะครับ โอ้เสมอนะครับ เสมอเอาใหม่เอาใหม่ครับ ขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ กดขึ้นนะครับ แท่งนี้ชนะไหม โอเคครับ แพ้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เข้าจอที่สองนะครับ ขึ้นไหมเอ่ย สคริปต์เริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเกิดสคริปต์นะครับ อันนี้สคริปต์สีแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกดลงต่อนะครับ โอ้ อันนี้น่าจะแพ้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เข้าจอที่สามต่อนะครับ สคริปต์ขึ้นสีแดงแล้วนะครับ โอเค ผมกดลงนะครับ โอเค อันนี้แพ้นะครับ ต่อไปไปจอที่สี่นะครับ ขึ้นสีแดงแล้วครับ ผมกดลงแล้วนะครับ ชนะไหม ชนะไหม โอเค ชนะสวยๆเลยครับ วินที่ห้าแล้วนะครับ ต่อไปวินที่หกนะครับ โอเค สคริปต์ขึ้นสีแดงแล้วนะครับ ชนะไหม โอเค หกวินแล้วนะครับ จะถึงสิบวินไหมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ ผมกดขึ้นนะครับ ชนะไหม ชนะไหม โอเค วินที่เจ็ดมาแล้วนะครับ โอเค ขึ้นสีเขียวแล้วครับ จะเป็น เป็น เป็นวินที่แปดไหมครับ เราลองมาดูครับ โอเค วินที่แปดแล้วนะครับ ชนะรัวๆเลยนะครับ สคริปต์ตัวนี้ ขึ้นสีแดงแล้วนะครับ วินที่เก้าแล้วนะครับ โอเค อีก อีกหนึ่งวินนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ขึ้นสีแดงแล้วครับ ผมกดลงนะครับ โอเค จบสวยๆไหม สวยไหม โอเค สำหรับใครที่สนใจสคริปต์ในการทำกำไรนะครับ ผมก็จะแจกสคริปต์ฟรีนะครับ
Wow.
สามารถแอดไลน์ด้านบนคลิปได้เลยนะครับ เพื่อมารับสคริปต์กันนะครับ